สวัสดีค่ะ ช่างแต่งหน้ายังไม่มา ช่างทำผมมาละ ทานกับ มันเป็นเบนโตะค่ะ ไข่ตุ๋นไก่
อืม
ฮะ
ตั้งแต่หน้ามาแล้ว
น่าจะพี่การ์ตูน ช่างทำผม คุณพลอยเปิดแอร์หน่อยนะ ไลฟ์ยาวๆตอนแต่งหน้าไหม เผื่อเมาส์เผื่อเมาส์ ดูเทปอาบอนนี่ไปลองข้ามกำแพงยังยังเลยค่ะ วันที่แอนไป แอนโทรมาหาหนูแต่เช้าเลย โทรมาหาแล้วบอกว่าพี่นอตอถ้าพี่นอตอรักหนูอ่ะพี่นอตอต้องบอกมาว่าเป็นหลังกำแพงเป็นพี่นอตอ <laughs> อันนี้เป็นผักโขมค่ะ ซุปผักโขม แต่ตอนที่แอนโทรมา คือหนูยังอยู่บนที่นอนอยู่เลย สวัสดีค่ะ
คุณจูยังไม่มาเหรอ
ยังจ้า กินข้าวยังคะ
นี่ซื้อของเซเว่นนะ
หนูว่าเพิ่งกินข้าว แต่อะไรสิงโต
หันนั่งกินซาลาเปาเซเว่น
กินเลย
ขับจากบ้านพี่เอมมี่ยี่สิบนาทีเอง
อ๋อแสดงว่าอยู่ใกล้กัน
แยก พัฒนาการ
ตรงนั้น
อืมพัฒนาการยี่สิบสอง
โอ้ยขี้มูกเต็มไปหมดแล้ว มันจามทำไมวะ
นี่ก็นึกว่าคุณจูจะมาสิบโมง
มานี่สิอ้วนมานี่สิ
คุณจูยังไม่ถึงเลย คุณจูตื่นยัง
ก็คุณจูบอกว่าเดี๋ยวฉันมาแต่งก่อนสิบโมง
เอ อเมื่อวานนี้ก็ได้ยินอยู่ จบ โอ้ thank you
อีเมื่อคืนอีชาบูมันคือร้านอะไรอ่ะ
ร้าน <coughs> ร้านอะไรวะ
มันดูทำน่ากิน อยู่ที่ไหนนะ
พารากอน มันมีที่พารากอน ที่ ที่ที่หลังสวนก็มี เอ้ยไม่ใช่หลังสวนเวลาเออเออ
อีเวลาหลังสอ๋อบาบาชาบูบาลูอะไร
ไม่ใช่ ไม่ใช่บารูอะไรนะ ชิ มันคือชาบูอะไรวะจำชื่อไม่ได้ ของหวาน วันนี้ไม่มีของหวาน
มันมีชุดอะไร
เดี๋ยวหาชื่อก่อน ทุกคนไปแล้วนะ บ๊ายบาย